หน้าที่ของนักจิตวิทยาไม่ใช่การปลอบใจหรือว่าการที่ทำให้คนมองโลกทางบวกแต่คือการทำให้คนมองโลกตามความเป็นจริง เพราะฉะนั้นคนป่วยก็เลยไม่กล้าบอกไม่กล้าแบบจะไปขอความช่วยเหลือจากใครในทางกลับกันคนที่เคยพูดไว้ครับ ในอนาคต ถ้าเกิดป่วยขึ้นมาล่ะจะกล้าบอกใครหรือเปล่าเพราะฉะนั้นมันไม่ได้มีประโยชน์ กับใครเลยการที่บอกการที่มองว่าคนที่ป่วยหรือมีโรคทางจิตเวชหรือว่า อะไรต่างๆเนี่ยมองว่าการมีโรคเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผิดแย่ต่างๆเนี่ยความคิดเหล่านี้ ผมว่าควรจะปรับเปลี่ยนได้แล้ว สวัสดีครับโดม-ธิติภัทร รวมทรัพย์นะครับตอนนี้เป็นนักจิตวิทยา ทำเพจชื่อ He Art Psychotherapy ก็เห็นคอนเทนต์เกี่ยวกับจิตวิทยาสุขภาพจิตแล้วก็ การให้คำปรึกษาหรือว่าจิตบำบัดแล้วก็ให้คำปรึกษาทางเชิงจิตวิทยาออนไลน์แล้วก็จริงๆก็ยังทำเพลงยังทำวงควบคู่กันไปด้วยอยู่ครับ เป็นความบังเอิญมันเริ่มจากป.ตรีเนาะที่ได้มาเรียนจิตวิทยาจริงๆอะผมเริ่มเล่นดนตรีมาตั้งแต่ประถมต้นมั้งตอนนั้นแม่บังคับเรียนเปียโนแต่ว่าไม่ชอบก็เลยเปลี่ยนมาเรียนกลองเรียนแล้วก็เล่นมาเรื่อยๆเริ่มจริงจังแล้วก็ทำวงมัธยมตอนมัธยมกับเพื่อนเนี่ยแหละครับแล้วก็เริ่มรู้ตัวเองว่าเราอยากเป็นศิลปินตั้งแต่ม.2 ก็คือมีเป้าหมายมีความฝันว่าเราอยากจะเป็นศิลปินอยากเป็นนักดนตรีตั้งแต่ม.2 พอจะเข้ามหาลัยตอนนั้นเราอะอยากก็จะเป็นศิลปินก็อยากเรียนดนตรีดุริยางค์อะไรพวกเนี้ยแต่ณตอนนั้นพ่อเขาบอกว่า ขอได้ไหมแบบเรียนอะไรก็ได้แต่ไม่เรียนดนตรีได้ไหมด้วยความที่แบบมองว่ามันน่าจะ ทำเป็นอาชีพที่แบบมั่นคงได้ยากเราก็เลยเอาสิ่งที่พ่อพูดมานั่งคิดแล้วณตอนนั้นอะ เราก็ดูศิลปินในประเทศไทยแบบมันน้อยวงมากเลยนะที่เขาจบดนตรีอะมันก็หมายความว่าเราไม่จำเป็นต้องเรียนดนตรีก็ได้นี่ แต่เราก็ยังสามารถเป็นศิลปินได้อยู่ ส่วนจิตวิทยาเนี่ยดูชื่อ คณะแล้วก็คิดว่าคงไม่มีเลขไม่มีวิทย์ซึ่งเป็นสิ่งที่เราเกลียดก็เลยเลือกเลยโดยไม่ดูหลักสูตรอะไรทั้งนั้น แล้วก็ปรากฏว่าได้จิตวิทยามา โชคดีที่เรียนปุ๊บแล้วชอบก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นว่าเราได้เรียนปุ๊บแล้วเริ่มชอบโดยเฉพาะพวกวิชาที่เป็นการให้คำปรึกษาหรือว่าจิตบำบัดอย่างเงี้ยจะชอบมาก ตอนแรกเขียนคอนเทนต์อย่างเดียวก่อนครับแล้วก็สถานการณ์โควิดมันเริ่มแย่ลงแล้วก็เกิดล็อกดาวน์เนาะก็เลยเห็นความต้องการว่าคนเริ่มสุขภาพจิตเสียแล้วอย่างคนใกล้ตัวอย่างเพื่อนรุ่นพี่รุ่นน้องอะไรเงี้ยเราก็เลยคิดว่างั้นเราเปิดให้บริการออนไลน์ผ่านเพจด้วยละกันก็เลยรับให้คำปรึกษาออนไลน์ด้วย เนื่องด้วยตอนนั้นนะครับสถานการณ์ล็อกดาวน์เนาะมันออกไปข้างนอกไม่ได้ก็เลยคิดว่าช่องทางนี้น่าจะเป็นช่องทางที่เข้าถึงคนง่ายและคนก็เข้าถึงง่ายแล้วก็สะดวกคือโดยวิธีการปกติทั่วไปเนี่ยคนเวลาจะไปหาหมอหรือว่าอยากจะมาหานักจิตวิทยาเนี่ยอยากจะพูดคุยหรือว่าบำบัดอะไรเนี่ยถ้าเอาแบบที่คนเข้าใจคือไปโรงพยาบาลแล้วก็โดยส่วนใหญ่ขั้นแรกเขาจะให้พบหมอก่อนพบหมอเสร็จหมอก็จะวินิจฉัยคิดแนวทางการรักษาว่าใช้ยาหรือว่าบำบัดแนวทางไหนดีแล้วก็ส่งต่อเนาะซึ่งกว่าจะได้มาพบนักบำบัดหรือนักจิตวิทยาจริงๆเนี่ยมันอาจจะผ่านขั้นตอนกระบวนการมาก นี่ยังไม่นับเรื่องการเดินทางเนาะอาจารย์ต้องเดินทางมาโรงพยาบาลเจอคนหลายคนเจอกระบวนการหลายขั้นตอนแต่ว่าถ้าเป็นออนไลน์เนี่ยคือมันตัด กระบวนการเหล่านี้ออกซึ่งมันผมคิดว่ามันทำให้ เกิดความสะดวกสบายมากขึ้น มันคลิกบางอย่างกับเราแล้วมันน่าสนใจเราก็แค่อยากจะแชร์ไปเท่านั้นไม่ได้หวังผลอะไร แต่ปรากฏว่าพอแชร์ไปปุ๊บ มันดีเกินคาดอย่างที่บอกว่าเราเพราะเราไม่ได้ตั้งเป้าอะไรเลยรู้สึกว่ามันดี คือเวลาผมให้คำปรึกษากับเคสเนี่ยมันก็จะเจอปัญหาที่แตกต่างกันเนาะบางคนมีภาวะซึมเศร้าหรือมีโรคซึมเศร้ามาซึ่ง ผมก็อาจจะต้องไปทบทวนไปอ่านหนังสือไปอ่านวิจัยอะไรต่างๆเพื่อโอเคจะได้มีความรู้ความเข้าใจให้มันชัวร์ขึ้นแต่ถ้ามันไม่ใช่โรคซึมเศร้าหรอกเป็นโรคอื่นๆที่แบบเราไม่รู้จักที่แบบเราไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อนผมก็ต้องอ่านไปเรื่อยๆแล้วเราอ่านเจออะไรเนี่ยแล้วเรารู้สึกว่าอ๋ออันนี้มันน่าจะช่วยให้คนสร้างความเข้าใจกับคนโรคนี้หรือกับสภาวะเหล่านั้นได้เนี่ยผมว่า ก็แชร์ไปผมอ่านเจออะไรหรือว่าจากประสบการณ์ทางงานที่คิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์ นักให้คำปรึกษาหรือนักจิตวิทยาเนี่ยแต่ละคนจะมีทฤษฎีหรือว่าแนวทางที่ใช้ไม่เหมือนกันเนาะมันก็จะมีแนวทางหลักที่ผมใช้ชื่อว่า CBT ครับ Cognitive Behavior Therapy ก็คือเป็นการทำงานกับความคิดความรู้สึกแล้วก็พฤติกรรม3อย่างเนาะ อันนี้คือแนวทางหลักก็คือทำงานกับ3อย่างเนี้ยเพื่อก้าวช่วยเขาก้าวข้ามสภาวะหรือปัญหาที่เขาเผชิญอยู่ณปัจจุบันแล้วก็อีกแนวทางหนึ่งที่ใช้ลองลงมาก็คือเป็นแนวทาง mindfulness เนาะ ทำให้เขากลับมาอยู่กับปัจจุบันกลับมาอยู่กับตัวเอง ไม่ได้กังวลถึงเรื่องในอนาคตหรือว่าไปยึดติดอยู่กับอดีตก็ดึงเขากลับมา จริงๆศิลปะบำบัดเนี่ยมี หลายแนวทางเหมือนกันแต่ว่าจะขอพูดถึงแนวทางที่ผมได้ไปเรียนมาแล้วกันเนาะซึ่งอันนี้ก็ เคลมไว้ก่อนนะว่ายังไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญนะครับแล้วก็ ไปเรียนมาได้1เทอมแล้วก็ฝึกงานไปประมาณ3เดือนเท่านั้นแล้วก็กลับมาก่อน ศิลปะบำบัดที่ผมไปเรียนเนี่ยชื่อ Psychodynamic Art Therapy เนาะก็คือทุกคนอาจจะเคยได้ยินชื่อซิกมันฟรอยด์เนาะซึ่งแนวทางเนี้ยมันก็พัฒนาแนวคิดมาจากของซิกมันฟรอยด์นั่นแหละ ซึ่งก็จะเชื่อในเรื่องของจิตใต้สำนึกต่างๆซึ่ง ศิลปะบำบัดเนี่ยมันจะช่วย นำสัญลักษณ์ที่อยู่ในจิตใต้สำนึกของเราออกมาโดยที่บางทีเจ้าตัวเนี่ยก็ไม่ได้รู้ตัวคือบางทีวาดคนอาจจะไม่ได้หมายถึงคน วาดต้นไม้อาจจะไม่ได้หมายถึงต้นไม้แต่ว่าเมื่อเรามาทำงานในห้องบำบัดเนี่ย มันจะพบว่าจริงๆแล้วไอ้รูปคนหรือรูปต้นไม้ที่เขาวาดเนี่ย มันเป็นสัญลักษณ์หรือเป็นตัวแทนของอะไรกันแน่ ข้อดีครับ ผมว่ามันดีสำหรับคนที่สื่อสารด้วยคำพูดไม่เก่งก็เลยไอศิลปะเนี่ยมันจะช่วยให้เป็นช่องทางสื่อสารที่ทำให้คนกลุ่มนั้นเนี่ยสามารถสื่อสารสิ่งที่สื่อสารออกมาได้ยากเนี่ยสามารถเอาออกมาได้หรือว่าจริงๆศิลปะเนี่ยมันบางทีการที่เราพูดถึงเรื่องทางลบถึงบาดแผลของเราถึงประสบการณ์ที่มันเลวร้ายของเราเนี่ยระยะทางหรือว่าความห่างของเรากับเรื่องนั้นเนี่ยมันใกล้มากแต่พอมันเป็นศิลปะเนี่ยมันสร้างระยะห่างมันทำให้เกิดความรู้สึกปลอดภัยมากขึ้นเพราะฉะนั้นมันในบางครั้งเนี่ยมันทำให้คนที่มาบำบัดด้วยศิลปะเนี่ยสามารถนำเรื่องเหล่านั้นออกมาได้ง่ายกว่าเพราะรู้สึกว่ามันอย่างน้อยมันก็มีระยะห่าง จริงๆแตกต่างกันคือถ้าการบำบัดทั่วไปเนี่ยเครื่องมือหรือว่าวิธีการที่ใช้ในการสื่อสารหลักๆคือการพูดเนาะอันนี้คือการบำบัดทั่วไปแต่ศิลปะบำบัดเนี่ย การสื่อสารหลักๆจะสื่อสารผ่านศิลปะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราดูแต่ภาพอย่างเดียวแบบสร้างงานศิลปะแล้วก็ดูแต่ภาพไม่พูดคุยก็ยังมีการพูดคุยกันอยู่แต่ว่า ศิลปะก็ยังจะเป็นช่องทางหลักเป็นตัวกลางเรามาทำงานศิลปะแล้วมาดูกันว่าไองานศิลปะเนี้ยมันสื่อสารมันพยายามจะบอกอะไรกับเราถ้าเอา process ตั้งแต่เริ่มต้นก็คือผมมีเพจเนาะคนที่อยากจะรับบริการก็ทักมาในเพจ แล้วผมก็จะแจ้งรายละเอียดแล้วก็เงื่อนไขต่างๆนะครับก็จะมี consent ต่างๆเรื่องการเก็บความลับเรื่องการนัดเรื่องการ เลื่อนอะไรพวกนี้พอตกลงกันเรียบร้อยก็จะขอข้อมูล ไว้ติดต่อสัก เล็กน้อยนะครับแล้วก็พอนัดเวลากันแล้วก็ มาเริ่มพอถึงเวลาก็ มา ทำการปรึกษาโดยวิธีการวิดีโอคอล เป็นเคสที่โดน ล่วงละเมิดทางเพศครับแล้วก็ณตอนนั้นมีภาวะเพราะเขายังไม่ได้ไปพบแพทย์ก็เลยยังไม่รู้ว่าเป็นหรือเปล่าก็มีความเสี่ยงหรือว่าเข้าข่ายที่จะเป็นโรคซึมเศร้า แล้วก็แนวทางการช่วยเหลือก็คือตอนนั้นก็เป็นออนไลน์ก็ จริงๆผมมองว่าเรื่อง ประเด็นที่มันหนักๆอย่างเงี้ยมันต้องใช้เวลาเนาะต้องทำงานกันต่อเนื่องประมาณนึง support อารมณ์เขาก่อนทำความเข้าใจว่าเขารู้สึกอย่างไร นะครับมองเหตุการณ์เหล่านั้นอย่างไรและมองตัวเองอย่างไรเพราะว่า หลายๆ ครั้งเขา คนที่เป็นเหยื่อเนี่ย จะเป็นมีอาการโทษตัวเองจะมีความคิดที่หรือว่าจริงๆแล้วมันเป็นที่มันผิดที่เรานะทำไมเขาถึงมาทำกับเรา ก็ค่อยๆทำงานกับความคิดและความรู้สึกของเขาไปเรื่อยๆครับซึ่งก็ต้องใช้ความเปิดรับไม่ตัดสินรับฟังเขา ยอมรับเขาอย่างที่เขาเป็นนะครับพยายามเข้าใจ เรื่องราวของเขาอย่างที่เขามองครับ มองโลกด้วยกรอบที่เขามองไม่ใช่กรอบที่เรามอง หน้าที่ของนักจิตวิทยาไม่ใช่การปลอบใจหรือว่าการที่ทำให้คนมองโลกทางบวกแต่คือการทำให้คนมองโลกตามความเป็นจริงคืออย่างเช่นสมมุติว่าเหยื่อมองว่าการที่เขาโดนกระทำเนี่ยมันเป็นความผิดของเขา อันเนี้ยมันอาจจะไม่ตรงกับความเป็นจริง ความเป็นจริงมันอาจจะเป็นแบบมันไม่ใช่ความผิดเขาหรือเปล่าแต่ว่าการที่เราจะไปบอกเขาตรงๆว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ความผิดคุณอ่ะเขาอาจจะไม่เข้าใจและอาจจะต้องค่อยๆคุยไปเรื่อยๆให้เขาเห็นว่าให้เขาค่อยๆได้ process ให้เขาได้ค่อยๆได้คิดพิจารณาอย่างถี่ถ้วนว่าจริงๆแล้วไอ้ความคิดที่เขาคิดว่าไอ้ที่การที่เขาโดนกระทำเนี่ยมันเป็นความผิดของเขาเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเหรอเมื่อเขาค่อยๆได้ process เขาค่อยๆได้คิดเนี่ยเขาจะพบว่าอ๋อจริงๆมันไม่ใช่ความผิดเขานี่ความรู้สึกมันก็จะค่อยๆคลายลงว่าจริงๆเขาไม่ได้ผิดอะไร แต่ว่าไม่ใช่การที่บอกว่าคุณก็พยายามมองมันให้บวกขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับพยายามให้เขามองโลกตามความเป็นจริงหรือคือบางทีเคสที่มองโลกดีเกินไปครับ ก็ไม่ได้เป็นประโยชน์อย่างเช่นแบบเนี่ยทำไปก่อนมันก็คงจะออกมาดีแหละแปลว่าเรามีความคาดหวังว่ามันจะออกมาดีแต่ถ้ามันออกมาไม่ดีอย่างที่เราคาดล่ะมันก็เกิดความผิดหวังก็เป็นทุกข์เพราะฉะนั้นต้องมองเราทำให้เขามองโลกตามความเป็นจริงมากกว่าที่จะมองโลกเป็นบวกหรือเป็นลบครับ โอ้ <laughs> ยังไม่เคยคิดเลยครับแต่ก็น่าสนใจอยู่ จริงๆคือช่วงนี้อยู่ในช่วงการทำเพลงแล้วก็ระดมไอเดียเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องดนตรีหรือว่าเรื่องเนื้อหาของเพลง ก็จะมีการแชร์เรื่องราว ของแต่ละคนครับว่าเราอยากเขียนเรื่องอะไรดีก็จะมีบางส่วนของประสบการณ์ในการทำงานผมครับหรือว่าแง่คิดหรือข้อคิดหรือบทเรียนต่างๆที่ผมคิดว่าผมได้เรียนรู้จากเคสของผมเนี่ยผมก็เอาไปแชร์กับวงมันก็อาจจะมีบางบทเรียนจากการทำงานของผมเนี่ยอาจจะไปโผล่อยู่ในเพลง ทุกวันนี้ผมว่าดีขึ้นมากนะครับคนไทยมีความรู้มีความเข้าใจมีความตื่นตัวมี awareness มากขึ้นมีการเปิดรับมากขึ้นในเรื่องของสุขภาพจิตในเรื่องของโรคทางจิตเวชต่างๆในเรื่องของการรับบริการทางสุขภาพจิตมันก็เป็นประโยชน์กับทุกคนเนาะแต่ว่าผมก็อยากคิดว่ามันสามารถยังผลักดันให้มันมีความเข้าใจการ เปิดกว้างมากกว่านี้ได้อยู่ซึ่งผมก็เป็นอีกหนึ่งฟันเฟืองเล็กๆแล้วกันที่พยายามทำตรงนั้นอยู่ด้วย การไปพบแพทย์หรือ นักวิชาชีพทางสุขภาพจิตเท่ากับคนบ้าเนี่ยคือ ไอเดียหรือเป็นความคิดที่ ผิด ไปจากความจริงมากๆครับคือคนที่ไปพบแพทย์หรือว่าไปพบจิตแพทย์เนาะหรือว่านักจิตวิทยาเนี่ยมันไม่ใช่คนที่จะต้องป่วยเสมอไปจะต้องเป็นบ้าเสมอไปครับมันมีคนมากมายที่แบบก็แค่เครียดหรือว่าแค่กังวลก็สามารถไปพบได้แล้วในความเป็นจริงครับต่างประเทศเนาะอย่างเช่นอังกฤษที่ผมไปเรียนเนี่ยคือก็จะพบว่ามันมี นักจิตวิทยาหรือนักบำบัดเนี่ยอยู่เต็มไปหมด แบบ search Google ไปเนี่ยขึ้นมาแบบ เป็นร้อยเป็นพันนะครับให้ได้เลือกแปลว่ามันมีอยู่เยอะมากมีอยู่กระจายอยู่แทบจะ ทุกพื้นที่ แปลว่ามันเป็นเรื่องธรรมดามากๆสำหรับเขา การไปหานักวิชาชีพทางสุขภาพจิตครับไม่ใช่เรื่อง เลวร้ายไม่ใช่เรื่องน่ากลัวไม่ใช่เรื่องใหญ่หรือในอีกกรณีหนึ่งที่อยากจะพูดเสริมคือถึงแม้ว่า จะป่วยครับ การป่วยเนี่ยไม่ใช่เรื่องแย่ไม่ใช่เรื่องผิดปกติคนเราทุกคนสามารถ ป่วยได้เนาะบางคนป่วยกายบางคนป่วยใจอย่างเช่นเป็นโรคซึมเศร้า ทุกวันนี้อย่างที่บอกก่อนหน้านี้ว่ามันเปิดกว้างขึ้นมากเนาะแต่มันก็ยังไม่ทั้งหมด ก็ยังมีคนที่มองว่าอย่างเช่นเป็นโรคซึมเศร้าแปลว่าแบบเป็น loser อะขี้แพ้แบบทำไม แบบความคิดความรู้สึกตัวเองจัดการไม่ได้เจอเรื่องแค่นี้การป่วยก็เป็นความคิดที่มันทำร้ายและบั่นทอนคนรอบข้างหรือดีไม่ดีก็จะบั่นทอนตัวเองด้วยเพราะว่ามันทำให้คนที่เขาป่วยจริงๆครับหนึ่งพอป่วยจริงๆเนี่ยไม่กล้าพอรู้ว่าถ้าเราประกาศตัวออกไปเนี่ย เราจะโดนตีตราเราจะถูกมองว่าเฮ้ยฉันมันเป็น loser แล้วสังคมก็จะมองฉันอย่างนั้นเพราะฉะนั้นคนป่วยก็เลยไม่กล้าบอกไม่กล้าแบบจะไปขอความช่วยเหลือจากใครในทางกลับกันคนที่เคยพูดไว้ครับ ในอนาคต ถ้าเกิดป่วยขึ้นมาล่ะจะกล้าบอกใครหรือเปล่าเพราะฉะนั้นมันไม่ได้มีประโยชน์ กับใครเลยการที่บอกการที่มองว่าคนที่ป่วยหรือมีโรคทางจิตเวชหรือว่า อะไรต่างๆเนี่ยมองว่าการมีโรคเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผิดแย่ต่างๆเนี่ยความคิดเหล่านี้ ผมว่าควรจะปรับเปลี่ยนได้แล้ว ผลักดันให้ ประกันเนี่ยมันครอบคลุม ถึงบริการเหล่านี้ว่าคนที่มารับบริการ นอกจากพบแพทย์รับยาเนี่ยยาบางตัวฟรีแล้วเนาะแต่ว่าไอการให้คำปรึกษาหรือการทำจิตบำบัดเนี่ยอยากจะให้ฟรีด้วย ซึ่งเป็นเป้าหมายระยะยาวมากๆ คลินิกจริงๆอาจจะไม่ได้เรียกเป็นคลินิกก็ได้อาจจะเรียกเป็นเวิร์กช็อปเป็น ออฟฟิศอย่างเงี้ยครับแต่ว่าน่าจะหลังจากเรียนจบมาแล้วก็คงเป็นการให้คำปรึกษาหรือว่าเป็นบวกกับศิลปะบำบัดนะครับแล้วก็เรื่องการร่วมงานกับองค์กรเนี่ยผมคิดว่าที่ผ่านมาก็มีทำงานร่วมงานกับองค์กรที่เป็นเอกชนไปแล้วบ้างแบบเราก็ไปบรรยายเรื่องการสื่อสาร เรื่องการให้คำปรึกษาโดยที่มี empathy นะครับผม ในอนาคตเร็วๆเนี่ยครับผมก็มีเป็นค่ายเพลงกับโรงเรียน ครับซึ่งในอนาคตตั้งใจผมคิดว่าถ้ามันมีโอกาสที่จะได้ร่วมงานกับใครก็ไม่ได้ปิดครับก็เปิดกว้างตลอดเพราะอย่างที่บอกว่าผมอะไรที่มันจะเข้าถึงคนได้ครับผมก็ตั้งใจจะทำหมด อยากจะให้คนไทยครับมองว่าเป็นมองสุขภาพจิตเป็นเรื่องใกล้ตัวเนาะไม่ต้องรอหนักไม่ต้องรอแย่ก็ขอความช่วยเหลือได้ไม่ว่าจะขอความช่วยเหลือจากคนใกล้ตัวเนาะครอบครัวเพื่อนแฟน รุ่นพี่ที่ทำงานหรือว่าอะไรก็ตามถ้ามีปัญหาอะไร ขอความช่วยเหลือได้ไม่ใช่เรื่องเสียหายหรือ ในอีกแง่หนึ่งขอความช่วยเหลือที่ไปพบนักวิชาชีพอย่างเช่นจิตแพทย์นักจิตวิทยานักจิตบำบัดเหล่านี้ ไม่ต้องมองว่ามันเป็นเรื่องแย่เป็นเรื่องเสียหายไม่ต้องมองว่าเราเป็น loser เนาะเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าลองมองกว้างๆอย่างที่บอกครับมอง โลกทั้งใบครับ คนอื่นๆประเทศอื่นๆเขาไม่ได้มองเหมือนเราแล้วเพราะฉะนั้นลองปรับตามอาจจะทำให้เรา มีความ เปิดใจเปิดรับในเรื่องเหล่านี้มากขึ้นอาจจะทำให้เรา กล้าก้าวออกไปกล้าไปขอความช่วยเหลือหรือเข้าหาบริการเหล่านี้ได้ง่ายขึ้น ตอนนี้มีเพจครับคือ He Art Psychotherapy นะครับก็เป็นเพจที่ ผมจะเขียนคอนเทนต์เกี่ยวกับจิตวิทยาสุขภาพจิตแล้วก็ จิตบำบัดต่างๆครับรวมถึงประสบการณ์ต่างๆที่ผมได้เจอมาก็จะช่วยให้มีความรู้ความเข้าใจหรือว่าจะมีวิธีการต่างๆที่อาจจะได้นำไปใช้ประยุกต์ใช้กับ ชีวิตประจำวันของแต่ละคนก็ฝากติดตามเพจด้วยครับ